สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักหนังทุกคนครับ อยู่กับผมบิวจังหวะจะหนัง และในคลิปนี้ครับ ตัวอย่างแรกของธี่หยด 3 มาเลยครับ เห็นว่าเป็นตัวอย่างแบบสั้นมากๆ น่าจะเป็น teaser trailer อีกทีหนึ่งนะ ปล่อยมาเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนครับ เวลา 5 โมงเย็น ซึ่งเวลานี้ที่ผมอัดอยู่ที่ประมาณ 2 ทุ่มนะ หลบ spoil ไม่เข้าโซเชียลมีเดียเลยเพื่อรอดูนะฮะ มาดูกันว่า teaser จะเป็นยังไงนะครับ ไป เอ้ยก็อดซิลล่าปะทะคองมาเนี่ย มีความลัทธงลัทธิ อุ๊ย อะไรลัทธิอะไรวะ อ้าวบูชาแย้ม
ผีส้นตีนมันกลับมาได้ไง ผีมันอาจ
อ้าวอ๋อไม่ใช่ย้อนยุคเหรอ คุยผีเหี้ยแล้วเนี่ย ผีชุดดำเหลือ มีเล่นประเด็นเรื่องเล่นของขลังเหมือนเดิม ลุยป่าเหมือนเดิม นี่ <laughs> เอาสุดไปไหน1 ตุลาคมใน IMAX ต่อยผี หมัดไฟด้วยเป็นเอสหมัดเพลิงนะครับพี่ยักษ์ตัวอย่างก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ โอ้โห ก็หนังฉายวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ IMAX ภาค 3 เนี่ยเขาเปลี่ยนผู้กำกับนะครับ เดิมทีเนี่ยจะเป็นพี่คุยใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยเปลี่ยนนะครับเขาเอาโปรดิวเซอร์ที่กำกับ 2 ภาคแรกเนี่ยมานั่งแท่นกำกับ ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าคือพี่แป๊บนะครับนริศเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่รู้จัก 2 ภาคแรกเป็นอย่างดีนะครับทำมาก่อนแล้ว เป็นรสชาติที่อาจจะแตกต่างออกไปนิดนึงด้านสไตล์การเล่าเรื่องแต่ผมว่าmood and tone ของหนังน่าจะเหมือนเดิมนะครับเพราะดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นแอคชั่นนำละเป็นแอคชั่นแล้วก็เป็น horror นะครับถูกปากคนไทยแน่นอน แล้วก็อาจจะมีตบๆด้วยมุกตลกนิดหน่อย แต่ผมไม่เคยดูงานพี่แป๊บนะครับ ไม่แน่ใจว่าแกถนัด comedy ไหม แต่อย่างพี่คุยเนี่ยแกจะรู้จังหวะจะโคนในการใช้ comedy ในหนังตัวเองเนาะนะครับส่วนนักแสดงที่เล่นเป็นคุณแย้มนะครับ ก็ยังรับบทแย้มอยู่ไม่รู้ในภาคนี้จะโผล่มาไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยโผล่มา3ภาคแล้วไม่ไปเกิดสักทีเมื่อไหร่จะไปเกิดวะหรือว่ามันจะไปเกิดภาคนี้วะครบไตรภาคแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ Love Movie Save Movie มีอะไรอยากคอมเมนต์พูดคุยอยากให้ข้อมูลผมเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับธี่หยดภาคที่ 3 คอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ